สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เป็นวันหวยออก แต่วันนี้แม่แอนมีของดีมาให้ แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมจะดูทันไหมคลิปที่แล้วแม่แอนก็เคยปล่อยไปแล้ว คือเพื่อนเพื่อนเขาเอามาให้ เพื่อนเขาเอามาให้ คืออยู่ที่คลิปที่ผ่านมาที่แม่แอนรู้สึกจะเป็นคลิปที่กินแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้ คลิปนั้นอยู่ประมาณกลางคลิปค่ะ อยู่ประมาณกลางคลิป คลิปนั้นจะจับคู่มาให้ด้วย ท่านผู้ชมอยากดูก็หาดูที่คลิปแม่แอนประมาณ2-3วันนี้แหละแม่แอนปล่อยไป คือจะมีเขาจับคู่มาให้ด้วย มันเป็นของเพื่อนค่ะ เพื่อนเขาเอามาให้ เพื่อนเขามาให้ แม่แอนก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเอาไปลองดู เอาไปดูเฉยๆ เอาไปดูก่อนค่ะว่า คือมันเป็นรอบแรกที่แม่แอนรับกับเขามา เอากับเขามา ให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ไม่รู้มันจะผ่านหรือไม่ผ่าน มันจะเข้าหรือไม่เข้า ท่านผู้ชมเอาไปดูเป็นแนวทาง เอาไปดูเป็นแนวทางก่อน เผื่อว่างวดต่อๆไปถ้ามันดี ท่านผู้ชมติดตามไว้ กดติดตามไว้ เดี๋ยวแม่แอนจะเผื่อยังไงแม่แอนจะไปขอกับเขามาให้อีก คือเพื่อนเขาบอกว่าเอาไปลองก่อน เขาก็บอกว่าที่ผ่านๆมาคือเข้าค่ะ คือเข้า คลิปที่แม่แอนบอกไปเนี่ยเขาจับคู่ค่ะ เขาจับคู่ให้ อันนี้คือวันนี้ เป็นวันวงกลมมาให้ เป็นวันวงกลมมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ ดู เอาไปเป็นแนวทาง แต่แม่แอนไม่รู้ว่าจะไปมาออกหัวหรือออกก้อย ท่านผู้ชมเอาไปดูก่อน เผื่องวดต่อๆไป แม่แอนจะไปขอเขามาให้ดูอีก แม่แอนจะไปขอเขามาให้ดูอีก ท่านผู้ชมดูแล้ว คือพรุ่งนี้เป็นวันออก คือช้าเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ เผื่อท่านผู้ชมท่านไหนเห็น ก็เอาไปพิจารณาดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้ เดี๋ยวแม่แอนจะเอามาให้ดูงวดต่อๆไปเผื่อยังไงงวดนี้เขาเด่นไปที่9เขาเด่นไปที่9ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางไว้ เอาไปเป็นแนวทางไว้ แต่ไม่รู้จะทันไหม คือพรุ่งนี้เป็นวันที่หวยออกแล้วค่ะ เป็นวันที่หวยออกแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดี โชคดีนะคะ ติดตามไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่แอนจะไปหามาให้ดูอีก ที่เพื่อนแม่แอนค่ะ วันนี้เอาไปดูก่อน ขอให้ท่านทุกคนโชคดี